เพื่อนเรื่องโนท่ากับนี่พี่น้อง เลิศบ่ล่ะ
รู้แล้วน้องเป็น เป็นแดนเซอร์มาก่อนนะ
ของใคร
เป็นตามอสองน้อย เป็น
โอ้ตกใจหมดว่าวง นึกว่าวงตำนาน แดนเซอร์ชายหยุมหัวกันนางสิบสองกับสิบปักตากันที่บัน เอออันอันนั้นมีลูกตาหรอพระลูกตาหรอไงสอง
นางสอง ตาบอดหมด อันนี้มีคนเดียวติดเล่นแต่เหลือตาข้างเดียว
เออ
มันจะเหลือตาข้างเดียว
พี่น้องเบิ้งซอยไฟเด้อไปเด้อ มาเบิ้งซอยกันเด้อ มูเจ้ามีลูกเต่าเพิ่มไปเด้ มาเบิ้งซอยที่บ้านฟินแลนด์เด้อ
มาเบิ่งมาแย่ง
แม่แม่แม่ฮักแม่ยังอะไร
มาเบิ่งมาแย่งนะจ๊ะ
มาเบิ้งซอยที่บ้านฟินแลนด์เด้ออันนั้นก็ได้ ต่อไปนี้เราจะมีแดนเซอร์ของตัวเองแล้ว เราจะไม่ตะเล็กแตกชึ่งแล้ว เดี๋ยวพาไปดูแล้วให้เขาคุยกับ เอฟ ซี เลย มาเขายิ้มแล้วมา เริ่ม เดี๋ยวให้คุยรอนะครับเห็นบอ เห็นไปเนี่ยอ่ะ คุยยิ้มเดียวกับบอกก็ไปชี้ถา
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอ เอฟ ซี นะคะ
เห็นบอเห็นทุกคนบอเห็นไปนะ เออ ไม่เห็นไม่เห็นคนนี้เลย โอเค เอาคุยเลยนะครับอยากถามอะไรอยากสอนอะไรสอนเลยนะครับ
มาเว้านำกันเร็วๆ อ่าแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิคค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อจ้า เอ เอฟ ซี
ไปไปสีใจ เอิญเขามากินผู้ใดสีใจ
มากินได้จ้ามื้อนี้บอสบิ๊กเป็นคนจ่ายค่ะ
เขาอยู่ร้านไหน
เขาอยู่ไหน
วันนี้เรามาทานข้าวที่ร้านถึงขอนแก่นถึงขอนแก่น
ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นะคะ
เนี่ยพ่อเห็นอ่ะ
สกรีนชื่อบนเสื้อให้ครบสิบสองคนเลยอ๋อโอเคค่ะ
เห็นด้วยเห็น
โอเค
จะเป็นคนเห็นแล้วเหรอ
ใครงามก็ซีเอาซีเอาเลยนะคะ
แล้วแดนเชอร์
แล้วแดนเซอร์ชายรับสมัครเพิ่มไหม
แดนเซอร์ชายช้อน
อันนี้ต้องถามบอสบิ๊กด้วยจ้า
รับอยู่ค่ะ
แดนแดนเซอร์ชายก็รับค่ะ
ใครสนใจส่งโปรไฟล์มาได้เลย
ผู้ใดสนใจส่งโปรไฟล์มาได้เลยเด้อค่ะ
ในไลน์แอดหลังหน้าเฟซบอสนะคะเป็นไลน์ตอนเลยค่ะ แดนเซอร์ชายยังรับเรื่อยๆนะคะส่งทีมออดิชั่นได้เลย
โอ้เก่งๆจ้า
ข่าวน้ำกันจ้าแม่ บอสต่อค่ะนางตัวน้อยออกเอวมา
เออไม่อยากอยู่อ่ะ
ไม่ตัวเองเล็กนั่งหน้าค่ะ
ยังไม่ถามมานั่ง มานั่ง
นี่มานั่ง
ชื่ออะไรกันบ้าง อุ้ยปากซีดมาก
บอกไปอยู่ไหนมาสินะ
ลูกน้ำสิบสองจ้า
แม่คือเป็นหัวกออยู่แถวเนาะ
คุณแม่ขับบ้าน
เห็นทุกคนไหมคะนู่นน้องทุกคนอยู่นู่นหมดเลยกำลังกินข้าวกันอยู่นี่นี่นี่ ว้าย ความ เออ
งานนี้น้องตอง
น่ารักทุกคนใจมีแต่คนสวยๆขอบคุณครับ แนะนำชื่อหน่อยค่ะ หนูชื่อกิ่งค่ะ จบไปสัมภาษณ์
เมย่าค่ะอายุสิบแปดค่ะ
ว้ายแม่ป้าอ๋อชื่อกิ่งค่ะ เมย่าจ้า
สายลมจ้า
กิ่งเฉยๆกิ่งกี้กิ่งเฉยๆกิ่งกี้กิ่งเฉยๆกิ่งกี้กิ่งกิ่งเฉยๆ
นี่แดน
โตเกียวชื่ออะไรคะหันเดี๋ยวหันกล้องก่อนชื่ออะไรคะจบไปสัมภาษณ์
ค่ะ
จบไปสัมภาษณ์ชื่ออะไรคะ แซ่บบ๊ข้าวกันอยู่แซ่บบ๊ เป็นไหน ตื่นตื่นไปเนี่ย อ่านางหญิงอ่าน้องหญิงนะคะ น้องหญิงน้องเดินฉายแล้วก็ น้องน้ำน้องปุย
มากินข้าวน้ำกันจ้า
ตอนนี้สุดทุนแล้ว กินข้าวเสียบไปแล้ว
มาเด้อ
มามาช่วงเก็บตัวนางงามเก็บตัวลิงตอนนี้
พี่น้องได้เหมือนกัน
นี่หรอ อืม มีแต่คนสวยๆเนอะจ้า ขอบคุณค่ะ
ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ขอให้ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปเด้อจ้า อืม
นั่งไหมนะ
ชอบน้องแบม ขอบคุณค่ะ สวยสวยกันทั้งนั้นเลยค่ะ
ชอบน้องแบม น้องแบมอยู่ไหนลูกแม่
ชอบน้องแบมน้องแบมเดี๋ยวให้น้องแบมกินข้าวแป๊บนึงนะคะ
น้องแบมมาเข้ากล้องให้เอฟ ซีดูหน่อย
กล้องหันกล้องมาหา
หันกล่องไปหาน้องอะไร
อีหลามีแต่ผู้งามๆเนาะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น้องมาแล้วจ้า
เดี๋ยวให้น้องแบม มาคุยกับแม่แม่พี่ๆนะคะ ให้น้องแบมนั่งข้างหน้าน้องแบม
แบมมานะ
สวัสดีค่ะ พวกมันจะสวดเนี่ย
มาสัวโอ้ยตัวน้อย
โอ๊ยจะสวด มีแต่คนงามๆสวัสดีค่ะ ข้าวอร่อยมากเลยค่ะเหลือแค่นี้แล้วค่ะ ก็อันนี้เป็นอะไรนะ คอหมูย่าง
แดนเซอร์สามคน
แดนเซอร์
แดนเซอร์ชายไม่ได้มา
ต่อไหม
พักที่ออฟฟิศไหมคะ พักอยู่ที่ออฟฟิศค่ะ สวยทุกคนขอให้ปังๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมอย่าลืมมาอยู่บ้านพักกันนะคะ
อีหล่าแบมแบมน้องพีบี
หิวเนาะมากินผักเนาะ
สวยทุกคนเลยจ้า
รอแม่แม่มาอยู่บ้านพักด้วยนะคะ
อันนี้ผักอะไรอ่ะ ผักอะไรอ่ะ
ป้าหุ่นจับ
ใช่
ติ๋ว
โบมันต้องเป็นผักติ้ว
ไม่กินไม่กินหรอ
เป็นผัก
พี่กินโหระพาไม่กินยัง
กินแตงกวา
พี่กินโหระพา อุ้ย
แล้วน้องแบม
ผักออร์แกนิกมากเลยอ่ะ
น่ารักสวยทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
แกนี่เด้
แม่แม่อย่าลืมมาทานข้าวนะคะ
หน้ากูใหญ่ประสั่นบอกว่า
แบบเหมือนผู้ชายใส่วิกเลยทำไงดีตอนเนี้ย
ขอให้ปังๆทุกคนขอบคุณค่ะ ชอบน้องแบมขอบขอบคุณเพื่อนเลย
ขอบคุณค่ะ
อืม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไหมคะ
แม่แม่อย่าลืมซื้อบัตรงาน meeting นะคะ
น้องมันกลับพร้อมพี่เนาะเดี๋ยวจะได้บอก เขามา คอยเอา
เราเราไปทั้งคุณบ่น้ำแน่
ทั้งคุณอิมระบอทั้งคุณอิมแล้ว
เดี๋ยวจะพา
พี่กิ่งพี่กิ่งพี่กิ่งไปสัมภาษณ์
ได้ค่ะ
แล้วอิ่มแล้ว เจอกันว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เราเราจะมาสัมภาษณ์สาวๆ เพราะว่าตอนนี้กินอิ่มแล้ว
เอาไม้อยู่ใส่อ่ะไม้อยู่ใส่เมื่อกี้น่ะ
ไม่ไม่อยู่หุ่นไม่เสียหรอก อ่ะ ไม่ไม่ได้ของบอส
ไม่นะจ๊ะ
จอ
นี่ไงไหม
อ่าจออุ้ยแต่หู
ฮะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีแม่
แม่
ไม่ไม่
แม่
แม่
ไม่ไม่
ค่ะทุกคนนะจ้า
ว้าว Hello test ได้ยินไหม
มาจากที่ไหนคะเนี่ย
อ๋ออยู่ซื้อยาง
มาสร้างเมืองเลยจ้า
มาจากบ้านน้อย
ไปสร้างเมืองเลยเด้อว่างๆกลับมาแวะให้กำลังใจสุมหาได้เด้อจ้า เอ
มามาก็ให้กำลังใจ
อ
ชื่อชื่อน้องอย่าง
แล้ว
บอก
จ้า
น้องปุ๋ยจ้า น้องปุ๋ยจ้าเออน้องป่วยก็ได้เด้อ
อุ้ยป่วย
ป่วย ป่วยปี้อีอี
ฮะ
ป่วยปี้ อุ๊ยป้าเป็นกำลังใจ เดี๋ยวป้าซื้อเพจก่อน ป่วยปี้อีจีบีบุกูจุกรู
โอ้
อะ
รอบอีกรอบอีกรอบ
อีกรอบ
ฝาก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 ชื่อเพจหน่อยนะคะฝากตามชื่อเพจหน่อยนะคะป่วยปี้อีจีบีบุกูจุกรู เอามีจริงๆเอามีจริง
เกลียดมาก เกลียดมากเกลียด
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ๆขอบคุณนะคะ ขอบคุณไล่ๆค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณแล้ว
ไอ้คนต่อมาค่ะชื่อน้องอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
ส่งไม้ส่งไม้ส่งไม้เกลียด
น้องนำนะคะส่งเข้าประกวดจากนครปฐมจ้า ถามมาเป็นสาวนครปฐมบอกบอแมนจ้าเรียนอยู่หันจ้า
อ๋อคนที่ไหนจ้า
เป็นคนโอ้ยคนหลายหม่องค่ะ
บ้านเกิดที่ไหนล่ะ
เกิดที่สุราษฎร์จ้ะ
เป็นคนทุกที่ค่ะ
เกิดที่สุราษฎร์
เป็นคนทุกที่ค่ะ เมื่อเกินความจริงค่ะ เป็นคนทุกที่นะคะฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับสิบสองนางของพ่อไก่ของเราด้วยนะคะ
เกิดสุราษฎร์ โอเคจ้าเปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง
เอาต่อมาต่อมาต่อมา
มามามา
สวัสดีค่ะ